กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนนะครับผมมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่หมองสู่บอลสู่จุ่มสู่แจนะครับเนาะอ่ะคลิปนี้พี่น้องครับผมมาพบมาพอกับช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองคือเก่าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆช่องนี้ไว้นำเด้อพี่น้องฝากช่องน้อยๆช่องนี้ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองไว้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนแน่อ่ะพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็ตรงกับมื้อวันที่สิบตุลาคมวันพฤหัสที่สิบตุลาคมเนาะก็เป็นมื้อที่นะครับเนาะ บอสโจนะครับเนาะเพิ่นได้ปล่อยซิงเกิลพิเศษใหม่ล่าสุดออกมานะครับผมอ่าชื่อเพลงว่าสายเลือดนักสู้นะครับซึ่งเพลงเพลงนี้นะครับเนาะทางด้านของบอสโจเพิ่นบอกว่าแต่งขึ้นมาแบบเป็นพิเศษเลยเพื่อยกย่องนะครับคุณพ่อสงกรานต์ผู้สร้างหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอ่าส่งมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานเพิ่นว่านะครับเพื่อให้ลูกลูกหลานๆนี่นะครับเนาะได้เอามาต่อยอดนะครับเนาะเอออ่าทำมาหากินนะครับเนาะจนลูกๆเนี่ยประสบผลสำเร็จด้วยดีว่าสันล่าสุดเนี่ยทางด้านของหนุ่มโจครับพี่น้องเพิ่นก็เลยได้แบบกลั่นกรองเพลงเพลงนี้ละนะครับสายเลือดนักสู้เนี่ยนะครับเนาะออกมาแบบตั้งใจร้องออกมาแบบตั้งใจร้องรอตั้งใจร้องที่สุดนะครับเนาะจากจิตวิญญาณนะครับเนาะของลูกคนหนึ่งนะครับเนาะซึ่งทางด้านของบอโจเพิ่นบอกว่าวันที่สิบเนี่ยนะครับวันนี้แหละวันที่สิบเวลาเก้าโมงเช้านะครับผมอ่าสิได้จักวิวนะครับเนาะเออสิติดสิติดมาแรงบอหรือบ่ติดบ่เป็นหยังเพิ่นว่าเพราะว่าอีหยังนะครับเพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นครับผมหลายข้ออยู่นะครับข้อหนึ่งเพิ่นบอกว่านะครับสิติดอ่าสิสิได้จักวิวก็ตามแต่สิติดมาแรงบ่ก็ตามแต่เพิ่นว่าเพราะว่าหยังข้อแรกเพิ่นว่าเนาะครับเนาะมันเป็นเพลงพิเศษนะครับเนาะแต่งขึ้นเฉพาะตัวเรากับครอบครัวของเราอ่าข้อสองนะครับเพิ่นบอกว่าเหตุผลเพิ่นเนาะเพลงนี้กับร้องอ่าเพลงนี้ร้องบนเวทีก่อนแล้วนะครับผมความตื่นเต้นหรือความออยากรู้อยากฟังมันอาจจะลดน้อยลงนะครับอ่าอย่างต่อมาครับผมในใจลึกๆนะครับคิดว่าแฟนๆคงแชร์เชียร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับผมอ่าซอยคือเก่านั่นละนะครับเนาะเพิ่นย่านอ่าพอนาลาเพิ่นว่าเนาะเพิ่นยาเพิ่นย่านอันเพลงของอันบอสโจเนี่ยอันสิบ่ดังนะครับเนาะเพิ่นย่านคนร้องนาลาเพิ่นว่าเอาอย่างที่สี่นะครับคาดว่าสิติดมาแรงอยู่ดอกว่าซั่นเนาะฮอดเวลาพี่น้องกะสิเบิ่งแยงคือเก่านะครับถึงสิอ่ามีข้อหนึ่งข้อสองก็ตามแต่นะครับสุดท้ายเพิ่นบอกว่าเป็นกำลังใจให้คนสร้างงานนะครับเนาะกับทรงพลังนะครับลงให้ อ่าบอสโจผู้อ่าให้ให้กับคุณพ่อนะครับเนาะคุณพ่อสงกรานต์ผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็สุดท้ายเพิ่นบอกว่าอย่าลืมเด้อพี่น้องภาษาวันที่สิบนะครับเวลาเก้าโมงเช้านะครับอย่าลืมเด้อว่าสั่นตามช่อง YouTube ของสาวน้อยนะครับลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับเนาะให้พ่อพี่น้องเข้าไปเบิ่งเข้าไปชมเข้าไปเชียร์เข้าไปให้กำลังใจนะครับเนาะปั่นวิวซอยกันแน่เข้าไปฟังซอยเพิ่นแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะอ่ะผมก็เชื่ออยู่ดอกครับว่าอันบ่ว่าสิเป็นเพลงของไผก็ตามแต่ที่อยู่ในเครือสาวน้อยนะครับเนาะ อ่า เอฟ ซี หลายนะครับเนาะเพลงอุ๋งอิงนะครับเนาะอ่า เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ต้องเขามาเบิ่งมาแย่งนะครับเขามาฟังนะยอดวิวกับโอ้พี่น้องครับผมพุ่งพุ่งกระจายติดมาแรงทุกเพลงถ้าเป็นเพลงของน้องอุ๋งอิงเนาะรวมถึงเพลงของบอสโจยมนินด้วยนะครับเนาะหลายๆเพลงที่ผ่านมาจบแบบจบแบบจบแบบเท่ๆบอกครับผมนะฮะหรือว่าอีหยังก็ตามแต่นี่ละหลายๆเพลงของเพิ่นเนาะหรือว่าสิเป็นเพลงของศิลปินอีกหลายๆท่านที่อยู่ในเครือเดียวกันนะฮะศิลปินนะครับเนาะก็ต้องมี เอฟ ซี ศิลปินก็ต้องมี พ่อฮักแม่ฮักนะครับคนคอยสนับสนุนอยู่แล้วผมก็เชื่ออยู่หรอกครับผมว่าเพลงเพลงนี้สายเลือดนักสู้นะครับเนาะกสิเข้าไปอยู่ในอ่าสิเข้าไปอยู่ในใจของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมสิเปิดสู่พ่อแม่พี่น้องฟังสากลว่าอ่ามวนบ่มวนจังไดเนาะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยก็ยังบ่ทันได้ฟังดอกพี่น้องณตอนนี้เด้อครับเด้อณตอนนี้เพลงสายเลือดนักสู้นะครับเป็นเพลงพิเศษของบอสโจยมนินเนี่ยตอนนี้น่ะยอดวิวเนี่ยหนึ่งแสนแล้วนะพี่น้องปล่อยมาแค่หกชั่วโมงเท่านั้นเองปล่อยมาแค่หกชั่วโมงนะครับตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ หนึ่งแสนวิวแล้วนะครับเนาะเอาเป็นว่าจังสี่ซะพี่น้อง <coughs> อ่าเพลงเพลงนี้เนี่ยมีความยาวอยู่ประมาณห้านาที <coughs> เพลงเพลงนี้มีความยาวอยู่ประมาณห้านาทีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก่อนที่ผมสิปิดคลิปคลิปนี้เนี่ยครับผมจังสิเปิดเป็นเพลงสุดท้ายเด้อพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งถ้าเชียร์ถ้าฟังบ่ฮู้คือกันว่าเพลงนี้มีลิขสิทธิ์บ่ถ้ามีลิขสิทธิ์นะครับเนาะกะอันสิให้พ่อแม่พี่น้องได้ได้ฟังอยู่ดอกนะครับเนาะจักมือสองมือจากนั้นเนี่ยผมก็ค่อยสิตัดเสียงลบเสียงออกนะครับเนาะจังได๋กะเป็นกำลังใจให้บอโจนะครับเนาะแล้วผมก็สิเป็นอีกคนนึงที่สิเข้าไปฟังเพลงนะครับเนาะสายเลือดนักสู้นะครับเนาะให้ยอดวิวเพิ่นพุ่งกระจายขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับบอสโจยมนินทร์นะครับเนาะให้เพิ่นได้สร้างสรรค์ผลงานขึ้นมานะครับผมเฮากะเป็น เอฟ ซี นะครับเนาะอยู่ด้านหลังเฮากะคอยสนับสนุนอุ้มชูผลักดันเพิ่นนะครับบ่ว่าสิเป็นด้านหน้าเวทีหรือว่าสิเป็นผลงานเพลงก็ตามแต่หรือว่าสิเป็นศิลปินคนอื่นๆที่อยู่ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงเช่นเดียวกันสำหรับคลิปคลิปนี้ฝากไว้แต่ซ้ำนี้แหละพี่น้องครับผมอย่าลืมเข้าไปฟังเด้อครับเด้อเพลงนะครับผมสายเลือดนักสู้นะครับผมนะครับอยู่ในช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินโชว์อินดี้เรคคอร์ดนั่นเองคลิปนี้ฝากไว้สักนิดเดี๋ยวเราไปฟังเพลงม่วนๆนะครับเนาะของบอโจยมนินทร์พร้อมๆกันกับเพลงที่มีชื่อว่าสายเลือดนักสู้เด้อพี่น้องเด้อนะครับจากรายการตามแต่พี่น้องครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปคลิปนี้หรือว่าจะเป็นทุกๆคลิปของช่องเจ๊กหนึ่งน้ำแน่แล้วก็ฝากนะครับกดติดตามช่องนะครับในน้อยช่องนี้ไว้นำในเด้อพี่น้องเด้อช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองเอาละตอนนี้ผมพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงม่วนๆนะครับเนาะสายเลือดนักสู้เสียงร้องของบอสโจยมนิลพร้อมๆกันเลยครับ เป็นครั้งแรกเด้อพี่น้องที่ผมได้ฟัง
สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าหอดคำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู้แดดสู้ฝนเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ให้ ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกก้าวย่างพอขีดเส้นทางให้ลูกบ่มีคำว่าฟลุก ล้มลุก คุกคลานนานปี จนฮอดฝั่งฝันหลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็น ครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ยามใดท้อ ยืน
เอาล่ะพี่น้อง
ต่อสู้โอบกอด
เอาจักเครื่องเพลงกับพ่อนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปมันสิยาวจนเกินไปพี่น้องครับผมเดี๋ยวผมกะสิเปิดฟังนะครับเนาะจัก
ยามใด
สาม สี่ ห้ารอบแต่ผมว่างๆมื้อนี้ล่ะนะครับจะได้กับฝากเพลงเพลงนี้ไว้นำในเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งเข้าไปฟังเข้าไปให้กำลังใจบอสโจพี่น้องความหมายเพลงว่าหันเฮ็ดให้ผมขนคิงลุกนะครับเนาะ <laughs> อ่ะจะได้ก็ตามแต่ขออนุญาตปิดคลิปแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้องครับผมฝากเพลงเพลงนี้นำแน่เด้อสายเลือดนักสู้ความหมายดีแห้งพี่น้องครับผมฟังไปขนลุกไปเนาะครับเนาะค่ะเอาเป็นว่าขออนุญาตลำลาแต่เพียงเท่านี้กันแล้วกันพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ